สวัสดีครับผม mymatenate นะครับ วันนี้เรามาที่เกาะภาคใต้ของประเทศไทย เรือส่งเรามาที่นี่แล้วก็มันจะรอเราตรงนั้นแหละ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นายได้อะไร
ทั่วข่าวครับ
ได้ได้ได้
หวาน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 
ตาพี่เอ็มจ้า
โอ้อาหารแบบฝรั่งเศสด้วยอ่ะ
ฟังค่ะ
หัวหัว
ไม่ไม่เขาจะใช้หัวจริงๆเขาใช้หัว
พี่ไม่ใส่หมวก
เออโอ้เจ็บเด้ โดนหมวกเลย ในซอกแบบนี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่ตรงนั้น
เอ้ย
หูแตงโมอ่อนอ่อน
โอ้ อืม
บูดบูด
โอ้
บูดไหม
นี่เราจะนอนติดกันเลยใช่ไหม
เอาแค่ตัวไม่โดนทรายก็พอ
เออจองริม
อ่า
เออ
ได้ไหม
เออผมขออยู่อย่างเดียวเนี่ย
อะไรครับ
ฝนจะตกเด้อ
อย่า ตกเดียวก็รู้เรื่อง โอเค ทุกคนตื่นแล้วนะครับ นี่ เดียวก็บอยนายชาบอยู่นี่ เอ็มขึ้นไปในป่าไปขี้ไม่รู้เขาไปไหน จบไปแล้วภารกิจ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจอกันกับคลิปใหม่พรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ